เราหันมาดูทางแง่มุมทางเศรษฐกิจบ้างท่านผู้ชมครับ ไอ เอ็ม เอฟ ชี้ว่า GDP โลกเนี่ยติดลบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อประมาณ เจ็ดแปด วันที่แล้วกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ เปิดเผยรายงานทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจโลกฉบับล่าสุดซึ่งระบุว่าวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไม่เหมือนวิกฤตครั้งใดเลยในอดีตจะฉุดผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือที่เขาเรียกว่า GDP ของโลกดิ่งลง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และสร้างความสูญเสียให้ถึง สิบสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐหรือ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านบาทท่านผู้ชมรู้ว่าเงินก้อนนี้ขนาดไหนความสูญเสียจากโควิดในโลกนี้นะฮะเท่ากับงบประมาณประเทศไทย หนึ่งร้อยสิบสอง เท่าของงบประมาณประเทศไทยหลายประเทศท่านผู้ชมครับจะถดถอยเลวร้ายกว่าเมื่อครั้งวิกฤตการเงินโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเขาเรียกกันว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งผมเคยอธิบายฟังแล้วจะร้ายแรงในระดับมากกว่า สอง เท่าตัว นอกจากนั้น ไอ เอ็ม เอฟ ยังคาดว่าจีนจะเป็นประเทศเดียวที่เศรษฐกิจสามารถขยายตัวได้ในปีนี้แต่จะเติบโตได้ในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอเมริกาท่านผู้ชมตรงนี้ที่เป็นเรื่องที่น่ากลัวอเมริกาจะติดลบถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสอิตาลีสเปนอังกฤษมีแนวโน้มติดลบในอัตราตัวเลขสองหลักท่านผู้ชมครับเขาทำนายว่าประเทศไทยจะติดลบประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณวีรไทยสันติประภพท่านออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่าประเทศไทยปีนี้จะติดลบถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะสถานีข่าว ซี เอ็น บี ซี สื่ออเมริกันระบุว่าจากตัวแรกจุกตัวเลขของสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาประมาณสักเดือนกว่าๆที่แล้วเกือบครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรสหรัฐกำลังตกงานคือตัวเลขการจ้างงานประชากรในวัยทำงานสหรัฐอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอีก สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตกงานทั้งนี้ตัวเลขประชากรในวัยแรงงานคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอเมริกาทั้งหมดและการจะทำให้สหรัฐกลับไปรุ่งเรืองได้ในช่วงเช่นช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือปีสองคศสองพัน นั้นเขาบอกว่าต้องสร้างงานเพิ่มอีก สามสิบ ล้านตำแหน่งท่านผู้ชมครับในลักษณะ New Normal เนี่ยจะสร้างงานได้อีก สามสิบ ล้านตำแหน่งยังไงเห็นได้ชัดว่าอเมริกาก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วผลพวงของอเมริกาที่เปลี่ยนแปลงนั้นถ้าอเมริกาเศรษฐกิจตกมันเป็นช้างหญ้าแพรกแหลกลานหมดทุกคนก็โดนกระทบกระเทือนหมดนะฮะในขณะนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะฮะการสร้างงานในอเมริการวมทั้งทุกประเทศในโลกรวมทั้งประเทศไทยณปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นไปได้ยากมากการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกสองท่านผู้ชมระลอกสองเกิดขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้เพียงแต่ประเทศไทยภาวนาต่อพระสยามเทวาธิราชขออย่าให้เกิดระลอกสองแต่ว่าระลอกสองก็เกิดได้ทุกเมื่อระลอกสองทำให้การติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างเร็วและยังไม่มีแนวโน้มว่าจะชะลอตัวลงโดยจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตในอเมริกาท่านผู้ชมยังถือว่าสูงที่สุดในโลก ทั้งจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้ผู้ผู้เสียชีวิตในอเมริกาท่านผู้ชมครับคิดเป็นหนึ่งในสี่ของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตทั่วโลกหนึ่งในสี่ท่านผู้ชมหนึ่งในสี่จริงๆนะฮะในขณะนี้หลายหลายรัฐในอเมริกากำลังกลุ้มใจอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐอย่างเช่นฟลอริดาเท็กซัสหรือแม้ทั้งแคลิฟอร์เนียซึ่งแต่ก่อนนั้นเนี่ยพากันบอกว่าเฮ้ยโคโรนาสิบเก้าโควิด สิบเก้า ไม่มีปัญหาเราจะเปิดรัฐของเราแล้วมีคนในฟลอริดาไปที่ชายหาดเปิดผับเปิดบาร์นั่งกินเหล้ากันจนจู่ๆแล้วเนี่ยมันมีรายงานว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยกระโดดสูงขึ้นอย่างพรวดพราดที่ฟลอริดานี่วันเดียวนะฮะเป็นหมื่นคนเล่นเอาผู้ว่าการรัฐฟลอริดาและผู้การว่าการรัฐเท็กซัสเนี่ยกระโดดตัวยาวทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอธิบายให้ฟังว่าเรียบร้อยเอาอยู่พูดเหมือนในทรัมป์ไม่มีผิดในที่สุดก็ต้องถอยหลังกลับไปสั่งให้ปิดคลับปิดบาร์และเขาบอกว่าโอกาสที่จะล็อกดาวน์ในอเมริกาไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่มีเพราะว่าผู้อำนวยการ ซี ดี ซี นะฮะและผู้เชี่ยวชาญในเรื่องโรคติดต่อนายฟอร์ซี่ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอเมริกากับประธานาธิบดีครับพูดให้สัมภาษณ์ชัดเจนท่านผู้ชมให้สัมภาษณ์ว่าตัวเลขจริงๆเขาเชื่อว่าคนอเมริกาตอนนี้ติดเชื้อโควิดอยู่ประมาณยี่สิบล้านคน สิบถึงยี่สิบ ล้านคนตอนนี้มีตัวเลขแค่ สองถึงสาม ล้านคนเองแต่จริงๆเขาบอกว่าต้องมี สิบถึงยี่สิบ ล้านคนและเขาบอกว่าการติดเชื้อของคนอเมริกาจะเพิ่มขึ้นเข้าหลักแสนต่อวันต่อวันท่านผู้ชมถ้าต่อวันเดือนหนึ่งถ้าไม่หยุดอย่างนี้เดือนละสามล้านคนหมายความว่ายังไงท่านผู้ชมหมายความว่าถ้ามันยังเป็นไปอย่างนี้แล้วยังไม่ยุตินะฮะท่านผู้ชมอีกไม่เกินสามสิบวันหนึ่งในสามของประชากรเกือบเกือบหนึ่งในสี่ของประชากรอเมริกาต้องติดเชื้อแล้วตอนนี้คนที่อเมริกาตายกันเป็นเบื่อนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากคำพูดของท่านผู้อำนวยการองค์กรอนามัยโลกซึ่งเราต้องเชื่อเขาเพราะเขามีตัวเลขของทั่วโลกหมดเลยท่านผู้ชมมีหมดนะฮะว่าใครติดเท่าไหร่แล้วมันเพิ่มขึ้นตอนนี้เท่าไหร่ประเทศไหนเจอระลอกสองบ้างแล้วคนตายไปแล้วเท่าไหร่นะฮะแล้วจากข้อมูลของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือที่เขาเรียกกันว่า ไอ เอ็ม เอฟ จะเห็นได้ว่าท่านผู้ชมครับโควิด สิบเก้า เปลี่ยนโลกไปหมดละเปลี่ยนโลกจริงๆท่านผู้ชมเปลี่ยนจริงๆต่อให้คลายล็อกมาตรการเฟสที่ห้าที่ทางการไทยเพิ่งคลายล็อกไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีทางที่สถานการณ์และธุรกิจจะกลับไปเหมือนเดิมเหมือนช่วงก่อนโควิด สิบเก้า อีกแล้วที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือธุรกิจการท่องเที่ยวและธุรกิจสายการบินที่ล้มละลายกันระเนระนาดไม่เพียงแต่การบินไทยเท่านั้นนะผู้ชมสายการบินระดับโลกทุกแห่งล้วนเห็นแนวโน้มทางธุรกิจจะว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีกหลายปีกว่าที่อุตสาหกรรมการบินการท่องเที่ยวจะกลับสู่ระดับเดิมได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นคือการทำนายแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็จะกลับไปสู่ระดับเดิมสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ได้ไม่ได้ท่านผู้ชมอาจจะไม่กลับเหมือนเดิมอีกเลยก็ได้